สวัสดีครับพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง แบกคิวกับทางบ้านนะครับผมก็เป็นการเล่นการสดนะครับสอนการสดนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านกับทางบ้านนะครับผมก็กระดานนี้จะเป็นกระดานที่เป็นของลูกศิษย์ผมเองนะครับตอนนี้ฝีมือเขาอยู่ที่ประมาณ2ดั้งแล้วนะครับผม เขาก็เหมือนอยากเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะมีการซ้อมของกีฬามหาลัยนะครับเขาก็เลยมาทักผมนะครับเพื่อไปซ้อมให้เขาหน่อยนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนที่จะรับชมเกมนะครับผมก็ ผมมีข้อแนะนำ นะครับผม ขอแนะนำที่ใครรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยพื้นฐานไม่แน่นเลยนะครับใครรู้ตัวเองว่าเราเล่นมาตั้งนานแล้วรู้สึกไม่พัฒนาสักทีนะครับผมแนะนำ3ชุดนี้ครับ โดยที่ผมสอนเนี่ยกับเด็กที่ผมสอนก็ผมก็สอน3ชุดนี้นั่นนะครับผม <laughs> ไม่ได้สอนอะไรเยอะเลยนะครับแล้วผมกล้าการันตีเลยว่าเพื่อนๆสามารถเก่งขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นไปอีกได้นะครับเป็นระดับที่ไฮดังได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าไฮดังมี3ชุดนี้แล้วเป็น3ชุดที่แน่นแน่นด้วยนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้แล้วก็เกิดกลยุทธ์ขึ้นมานะครับผม นะครับผม ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับก็เป็นหมากต่อเนื่องนะครับผมก็เป็นหมากที่แบบพอเราเดินจบโจสกิแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเดินตรงไหนต่อนะมันมีเม็ดนี้แล้วคนเป็นยังไงต่ออันนี้ครับ รูปแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมมีแม้กระทั่งแบบรูปแบบใหม่ๆนะครับแบบแปลกๆนะครับแม้กระทั่งแบบหมากที่เขาใช้ปัจจุบันนั่นเองนะครับสามารถที่จะ ไปดูได้นะเพราะว่าผมปล่อยฟรีแค่รูปเดียวนะครับเป็นรูปที่1นะครับผมแค่รูปเดียวก็รายละเอียดเยอะแล้วนะครับผมรายละเอียดเยอะแล้วนะครับมี น้องคนนึงซื้อไปแล้วเขาบอกโอ้ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ <laughs> เลยนะครับผมโอเคครับเนี่ยทักมาแล้วเดี๋ยว ก็อีกเช่นเคยนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาทางที่แชทผมนะครับแชทส่วนตัวหรือว่าทางที่ ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะเกมจะเป็นยังไงครับผมเล่นกับ ลูกศิษย์ผมจะตื่นเต้นขนาดไหนนะแล้วเขาจะพัฒนาขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับผมเรามาติดตามรับชมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวตัดภาพที่เกมกันเลยนะครับ เอาละครับผมนี้ผมก็เล่น ID หลักของผมนะครับปะทะนี่นะครับผมเขา ก็ชื่อนะครับผมตามนี้นะครับเขา4ดั้งในไทยเจมนะขอเช็คสถิติโอ้จะขึ้น5ดั้งแล้วด้วยนะครับผมก็ก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับครั้งนี้ต้อง มาดูกันว่าจะเป็นไงโอ้แค่เม็ดเดียวก็คิดนานกันเลยแฮะ ผมก็ ทีนี้ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเป็นสีดำเนอะเพราะว่าน้องเขาอยากลองฝึกสีขาวนะครับผม โอเคอันนี้เขาเรียนมหาลัยเนาะเขาก็อยากให้จะถึงกีฬามหาลัยแล้วนะครับก็ เขาก็อยากจะซ้อมเนอะให้ผมมาซ้อมให้ก็ดีเลยครับ <laughs> อัดคลิปลง YouTube ซะเลย <laughs> โอเคมาดูกันว่า อาจารย์ปะทะลูกศิษย์จะเป็นยังไงนะครับผมลูกศิษย์ที่เป็นดั้งนะครับ เขาเลือกเล่นสีขาวตรงนี้หนึ่งนะครับผมก็ตามสไตล์ผมครับผมก็เล่นแบบนี้ ผมชอบเล่นถ้าเป็นสีดำเนี่ยผมชอบเล่นจุดอย่างเงี้ยนะผมเหมือนแบบตอนนี้อยากเล่นแบบเป็นชูชาคูแหละนะครับผม เขาจะไปยังไงครับตอนนี้ก็ดูว่าเขาจะเล่นยังไงเนาะเขาเล่นยังไงก็ได้ครับก็ต้องเปิดเกมเล่นยังไงก็ได้นะครับแต่ ไม่ว่าเขาจะเล่นยังไงครับผมล้อมมุมแน่นอน <laughs> นะครับผม โอเคดูซิเขาจะทำยังไง ฮะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเล่นแบบตึงๆนะครับเพราะว่า เขากันบอกว่าถ้าเขาแพ้นะครับผมจะต่อให้เขา 30.5 แต้มนะครับผมถ้าเขาแพ้เขาจะต้องวิดพื้นนะครับ โอเคเขาเลือกที่เล่นตรงนี้ครับเราก็ผมปกติเลยครับเล่นนี้ อันนี้ก็ถ้าใครได้ติดตามแบกคิวขึ้นดั้งเนี่ยผมถ้าเป็นผมดำผมก็ชอบเล่นแบบนี้โอ้ ของจริงนี่เลยครับโจสกิที่ผมค่อนข้างชอบ คือผมมั่นใจว่าผมก็ ศึกษาโจนี้มาดีนะครับผม ตัดละต้องตัดละอย่างนี้ต้องมาละต้องสู้กันละเพราะว่าเราล้อมมุมตรงนี้เราก็อยากขยายด้านนี้ใช่ไหมเราไม่อยากให้ขาวมาเล่นแถวๆนี้เลยนะฮะ โอเคตัดแล้วครับ โอเคต่อออกครับผม ตอนนี้ตามหลักแล้วขาวก็จะเล่นทะแยงนะครับหรือไม่ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับก็คือขาวมีทั้งเลือกสองทางนะครับผม มีเมนินะครับผมกับเมนินะครับก็มีทั้งเลือกสองทางเลยนะครับถ้าเล่นนี้ผมจะเล่นเมนิครับเล่นเมนิโอ้เขาสไลด์ใช่ไหม ถ้าสไลด์ผมขอเล่นเมนิก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าทำไมถึงทะแยงผมต้องเล่นเมนิใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าผมเล่นนี้ปุ๊บเขาสามารถเล่นตัดตรงนี้ออกมาได้แล้วนะครับ คือการเล่นทะแยงเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เพราะว่าผมตัดไม่ได้นะครับตัดปุ๊บเขาเล่นต่อลงนะครับเล่นเนี่ยเราไม่สามารถ ตัดสีขาวได้แล้วนะครับผมเขาเล่นปิดนะครับ งั้นผมก็เล่นไปนี้นะครับผม อันนี้ถ้าเขาเลือกถอยปุ๊บผมก็จะเลือกเล่นแถวนี้แหละครับ อือฮึถ้าถอยเห็นไหมถ้าถอยมีทะแยเหมือนมีทะแยงแล้วก็เล่นมินิครับผมก็เล่นต้องเชื่อไม่เขาตัด เอมาปากกาไม่ได้เอ๊ะจิ้มไม่จิ้มไม่ได้อ่ะ อ๋อผมจิ้มนี่อยู่เหรอ <laughs> โอ้ผมก็ว่าทำไมมันจิ้มไม่ได้ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโจอีกโจโอ้ โอ้โอแต่รูปนี้ จริงๆแล้วรูปนี้มันมีทางเลือก2ทางครับเป็นนี้กับเป็นนี้ ถ้าเป็นนี้อาจจะเป็นเซกิได้นะเนี่ย โอเคงั้นผมเล่นนี้ ถ้าเล่นนี่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้จะ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะถ้าสมมติว่าเล่นตรงเนี้ยมันจะกลายเหมือนเป็นโจสกิตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บเขาเล่นตรงนี้ใช่ไหมเขาอาจยืนตำแหน่งนี้อุ้ย ใช่ผมเล่นตรงนี้ใช่ไหมเขาปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมเล่นตำแหน่งนี้ ตรงเนี้ยก็คือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาได้กินเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบนะจริงๆผมแบบ เอ้ยเอ้าผมยังไม่เดินเหรอ อ๋อ sorry เอ้ยเดินแล้วนี่ <laughs> ผมก็ตกใจเฮ้ยผมยังไม่เดินเหรอเดินแล้วนี่ ทีนี้ถ้าเป็นรูปนี้นะครับเขาก็จะเล่นแบบนี้ครับผมก็จะเล่นแบบนี้เขาก็จะเลือกยืนถูกไหมครับเขาก็เล่นนี้ใช่ไหม ถ้าเขาถอยตรงนี้ผมจะสกัดเลยครับผม ตรงนี้ผมอาจจะยังไม่อยากเล่นนะครับผมอาจจะกระโดดสักทีก็ได้นะครับกระโดดตรงนี้นะครับ ว่าดูเขาจะเล่นยังไงนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ผมอาจจะเล่นเม็ดนี้ด้วยมั้ง นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะกินผมใช่ไหมอย่างนี้ปุ๊บอะผมก็เล่นเม็ดนี้ต่อครับเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นรูปเดิมก็คือผมขายตรงนี้นะครับแล้วก็ล้อมพื้นที่ตรงนี้หมดเลยนั่นเองนะครับ อยู่ว่าที่จะเล่นแบบไหน เอาหลุดเหรอ เขาหลุดนะเขาหลุดนะ น่าจะเน็ตไม่ดีนะครับน่าช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยแหละ โอเคเขากลับมาแล้ว แต่ต้องระวังนะหลุด3ทีนี่มัน นี่เลยนะ การที่ผมต้องต่อให้30แต้มครึ่งเนี่ย มันเป็นการแบกภาระที่เยอะมากนะครับ <laughs> เพราะงั้นเนี่ย ผมคงเล่นแบบธรรมดาไม่ได้นะ โอเคเขาคงเล่นเบียดแล้ว ผมก็คงต้องต่อออกนะครับ มีแค่ทางเลือกเดียวครับผม แล้วเขาก็จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับ ทีเนี้ยผมมีทางอย่างหนึ่งก็คือผมอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยปุ๊บ ใช่ไหมถ้าเขาเล่นนี่ปุ๊บผมเล่นนี่นะครับผม ผมยังสามารถที่จะกลายเป็นเซนเต้อะไรแถวๆนี้ได้อยู่นะ แต่ว่าผมว่าน่าจะเล่นง่ายๆพอ <laughs> เดี๋ยวโดน <laughs> ตอนนี้เขาเลือกถอยแล้ว จังหวะนี้อย่างที่บอกครับผมก็คงเล่นตำแหน่งนี้ครับ ขอก่อนอย่างน้อยผมต้องเอาแบบใหญ่ๆไว้ละ30แต้มคือตรงเนี้ย ตามโจเนี่ยเราขายได้นะครับจริงๆไม่ใหญ่นะมีแค่1 2 3 4 5 6 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ประมาณ25นะครับผมแต่ถ้าเราสร้างตรงนี้ได้สัก25ก็คุ้มนะครับต้องคุ้มนะทีนี้ต้องดูว่าเขาจะเล่นยังไงนะฮะ เขาอาจจะต้องยืนนะถ้าเขาเลือกกินก่อนเลยผมจะหนีบแล้ว นะครับผมน่าจะหนีบแล้ว แต่ถ้าเขายืนปุ๊บผมคงเล่นนี้นะทีเนี้ยเท่ากับ2เมนิแรกกันผมก็พอรับได้อยู่นะ ก็ยังที่จะแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเมนี้ผมก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะเล่นเป็นเซกิตรงนี้ได้เหมือนกันนะแป๊บหนึ่งนะ สมมุติว่าเขายืนใช่ไหม ผมก็สามารถเล่นอย่างเงี้ยเอามาแล้วมันสุดท้ายมันจะจบเป็นเซกินะครับเล่นเนี่ยมันจะจบเป็นที่เซกินะครับ <laughs> นานเกิน <laughs> อันนี้เขาเดินยังไม่เดินนี่นะ รูปนี้ยากนะผมบอกไว้ก่อนเลย สองนี้ต้องแลกกันก่อนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเราตั้งรอบตรงนี้จริงๆแล้ว ต่อให้เล่นมินิมาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่รอดด้วยซ้ำมั้งเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยยังไม่รอดด้วยซ้ำผมคงต้องเล่นเซกิไปแล้วปึ้งปึ้งปึ้งไปเลย ไม่รู้อ่ะผมจะเอาเซก่อน <laughs> เผื่อเขาเล่นแบบไล่ลมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาจะพลาดอะไรเงี้ยเนาะ โอเคเขาจะทำยังไงครับผม เอ้ยคิดนานแฮะแต่ก็ให้เขาคิดครับเพราะว่า มีการเดิมพันเนอะถ้าเขาแพ้จะต้องโดนวิดพื้นนะ <laughs> โดนวิดพื้น แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าผมทิ้งมืออีกสักตาหนึ่งเนี่ยผมจะเซกิไม่ได้แต่ผมกลัวเขาเล่นนี่อยู่แล้ว เล่นนี่ ถ้าเขาเล่นนี่เขารอดเลยเราน่าจะตายไม่ แต่ว่าเราจะได้เดินตรงนี้ก่อนไงขยาย ไปไม่ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้จะไปทางไหนดี แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆแหละเพื่อนๆจะไปทางยังไงครับแต่ถ้าผมคงขยายก่อนอะ เพราะว่าถ้าเขาแบบไปเผลอสร้างห้องตรงนี้ใช่ไหมผมจะหนีบตรงนี้เลยนะครับผมเขาเล่นตรงนี้ผมจะตัดแบบนี้นะครับมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเขาเล่นเนี่ยผมแค่ถอยออกนะครับมันเป็นปากเสืออย่างเงี้ยสีดำดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยผมว่ายากนะถ้าเขายิ่งไปเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยผมยิ่งปิดล้อมใหญ่เลย อันนี้เขาก็ต้องคิดนานนะถ้าอย่างนี้ผมก็คงต้องขยายก่อนแล้วอะ โอเคครับเดี๋ยวเรา stop ก่อนเนาะแล้วก็ดูก่อนว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวตัดภาพที่เม็ดที่เขาเดินแล้วกันนะครับ เอาละครับผมเขาเล่นเม็ดนี้เนาะเขาอยากจะเล่นตรงนี้เนาะทิ่มตรงนี้สินะตรงนี้เราปิดเลยครับตรงนี้เหมือนยิ่งเดินเขาจะยิ่งรัดลมนะ ต้องเล่นนี่ป่ะ ตรงนี้ผมก็เล่นนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่า ตรงเนี้ยถ้าเรายังนั่นเรายังพอเป็นเซกิได้นะครับถึงรู้ด้วยเขาจะรับไหมถ้าเขาเล่นนี่ผมก็ยังพอเล่นแลกกับตำแหน่งนี้อยู่นะครับอันนี้ผม ก็ยังพอว่าก็ยังพอรับได้นะ <laughs> เพราะงั้นผมขอรับก่อนละกันนะครับ โอเคโอ้ เสร็จเล่นตามม้าเลยเหรอ เล่นตามม้าเลยเหรอตรงเนี้ยเขาถูกรัดลมหายใจแล้วนะครับอันนี้ผมว่าเขาน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ ประเด็นคือผมจะ สกัดได้ไหมอะ ลมหายใจเรามี อ้าย สกัดไหวปะเนี่ย โอเคไม่เล่นนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอให้ตรงนี้เราเป็นเซกิเดี๋ยวเราไปตีก่อนเพราะว่าตรงนี้เขาอยู่เส้นสีนะครับเราก็ต้องตีก่อน โอเคเล่นนี่ก็ได้ ดูสิขาวจะเล่นยังไง ขาวจะรับไหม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  เพราะงั้นตรงนี้ผมว่าเป็นเซกิได้แล้วแต่ถ้าเขาไม่เล่นนะครับผมก็ทิ่มอีกสักทีหนึ่งปึกๆอย่างเงี้ยออกมาเขาน่าจะ สมมติเขาเล่นตรงนี้ใช่ไหมผมก็เล่นแบบนี้ตึงๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ยออกมา อ๋อสร้างรอดเหรอ สร้างรอดเหรอ เราก็ให้เขาเล่นนี้ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บมันก็กลายเป็นเซกิอะดิ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีหนึ่งห้อง เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเล่นนี่เขาต้องมาเล่นแถวนี้ใช่ไหม อ๋อ ไม่รู้แต่นี่น่าจะดีกว่าเพราะว่านี่มันเกี่ยวกับลมหายใจร่วมกันนะครับตรงเนี้ยผมว่าตรงนี้น่าจะโอเคกว่า ขาวก็ต้องถ้าทำอะไรแถวๆนี้นะไม่งั้น เฮ้ยแต่ว่า ไม่ทำก็ถ้าเล่นนี่ใช่ไหม เขาเชื่อมใช่ไหมเราเชื่อม ก็เป็นเซกิปะเนี่ยเซกิอยู่ดีเนาะ ไม่เป็นไรเซกิก็เซ <laughs> แต่พอเซกิปุ๊บเดี๋ยวเราต้องหาทางในการโจมตีตรงนี้แหละตรงนี้ใหญ่มากนะครับหรือไม่ก็ต้องขยายตรงนี้ต่อ อันนี้ใหญ่เพราะว่าเราสร้างมาขนาดนี้แล้วต้องสร้างให้เขาแบบเข้ามาบุกอ่ะ ต้องดูแลเขาจะเล่นยังไง แต่เม็ดนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่า ผมสามารถที่จะเล่นตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย คือขาวก็พอเล่นตำแหน่งนี้ขาวมันดูเล็กเลยนะฮะ ถ้าเป็นผมก็ยืนสองขายืนธรรมดาก็พอเนี่ย แบบเนี้ยยืนเนี้ยก็พอนะครับนี่ก็ทำอะไรก็แค่กระโดดขึ้น โอเคอันนี้ต้องดูขาวแล้วขาวจะทำยังไงครับ แต่ผมว่าดูยังไงมันก็เป็นเซนะเพราะตรงนี้มัน ลมหายใจร่วมกันเราก็ต้องกลับมารับอยู่แล้วปังปังปังก็แค่ขาวก็แค่รัดจากข้างนอกก็พอนะครับ ก็พอแล้วเนาะรัดจากข้างนอกก็น่าจะเซกิแหละ ทีนี้โหแต่ถ้าอย่างงี้ แต่ถ้าเราไม่เล่นเขาเชื่อมเราก็ตายเนาะ ถ้าเขาเล่นนี้ก่อนก็ เอาไงเอาไง แกให้เขาคิดก่อนกันนะครับผม เอาละครับผมขาวเลือกเล่นตำแหน่งนี้นะแสดงว่าขาวเลือกที่จะรัดลมหายใจแล้ว ผมก็ต้องตรงนี้เนาะไม่ให้เขากินนะยังไงเราเชื่อมก็เพิ่มลมหายใจตัวเองอยู่นะครับ ทีนี้เขาก็เลือกที่จะ เนี่ยรัดลมหายใจกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะทำให้เป็นเซกิได้แล้วนะครับผม <laughs> รีบจริงก่อนทีมือก่อนเดินโจมตีก่อนเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ตี <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ตีเอา กลัวอยู่ว่าถ้าเขาเป็นเดินออกมาเนี่ยเราอาจจะซวยนะ ซวยได้นะฮะ โอ้เขาหนีบสวนเลย ตอนเนี้ยผมต้องพยายามทำให้ตรงเนี้ยเขาเป็นก้อนวีคแล้วเพื่อจะใช้การโจมตีแหละ อาจจะต้องกระโดดขึ้น โอ้เขากระโดดขึ้นตามเหรอ ต้องอย่าให้เขากิน1เม็ดเนี่ยไม่งั้นเราซวย เอาไงดีถ้าเราเล่นเม็ดนี้ อนาคตเล่นนี่หรอ เอาไงดีอ่ะกระโดดทีนึงอ่ะ ป้องกันก่อนอ่ะ ก็เรายังไงเราก็อยากจะโจมตีก้อนเนี้ยเพื่อให้ก้อนเนี้ยมันตายอ่ะนะ ตอนก้อนนี้ก็ เดี๋ยวไม่เป็นไรเขากินใช่ไหมถ้าเขากินปุ๊บเราก็ไล่ลมหายใจตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เห็นไหมเขาต้องเชื่อมเราก็เล่นนี่ เชื่อมโอเคน่าจะเซกิได้นะครับ น่าจะพอเซกิเดี๋ยวเราจะไปกระตุ้นตรงนี้ให้เขามาสร้างเราให้เขามาสร้างเราตรงนี้นะครับผม ไอ้ตรงนี้เราควรทำยังไงเนี่ย กระโดดขึ้นแล้วเราน่าจะสวยแล้ว ต้องปิดล้อมนะพยายามปิดล้อมแล้วเอาใหญ่ๆตรงนี้อย่างน้อยถ้าเราได้ตรงนี้ขึ้นมาก็คุ้มอยู่นะ แต่ถ้าเสียตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราได้มาก็ผมว่าก็น่าจะคุ้มอะน่าจะคุ้มอยู่ ถ้าต่อออกมากลัวเขาจะเล่นปึ้งปึ้งตึ้ง ถ้าเล่นตรงนี้เหรอถ้าเราเล่นเชื่อมก่อน อ๋อแล้วตัดนี้วะ ปึ๊กปึ๊กเอ้ย เดี๋ยวนะถ้าเล่นนี่ถ้าเขาไม่เชื่อมเขาเล่น ไอ้นี่ เฮ้ยผมว่า มีประเด็นนะเม็ดนี้มีประเด็นนะ ถอยก่อน ว่าเม็ดนี้มีประเด็น เนี่ยไม่งั้นผมสามารถที่จะเล่นทะแยงตรงนี้ต่อได้นะฮะ สมมติเขาต่อออกใช่ไหมผมเล่นทะแยงเม็ดนี้ต่อเลยนะครับ ก็กินก้อนนี้เห็นไหมเพราะตรงเนี้ย ผมรอดนะถ้ากับก้อนนี้ตายเอ้ยคุ้มอย่างนี้คุ้ม โอ้30แต้มเลยแฮะถ้านั่นน่ะนะ เอ้ยอย่างนี้พอเล่นไหวพอเล่นไหว นี่คือเขานับว่าให้ผมได้ตรงนี้เหรอ <laughs> เขาไม่ให้เขาได้เลยไม่ให้เขาได้มุมเลยเหรอโอ้โหตรงนี้แทบไม่ได้พื้นที่เลย อะไรเนี่ย บางทีเราไม่ต้องไปกด estimate กันมากนะ ผมเห็นลูกศิษย์ผมว่ากดทุกเม็ดเลย <laughs> แล้วก็บอกครูแต้มตามแต้มตามแต้มก็แต้มตามดีเนี่ยเขาไม่ได้นับให้พื้นที่อ่ะบ้าไปแล้ว <laughs> บางทีเราไม่ต้องไปเชื่อ estimate กันมากนะครับ นอกจากว่าจะเดินจนถึงสุดท้ายแล้วอันเนี้ยค่อยๆ estimate นะ อันนี้ฝากให้คิดนะใครที่แบบชอบเดิน1เม็ดกด estimate 1ครั้งนะฮะ ฝากให้คิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้เขาคิดก่อน เอาละครับโอ้เขาเล่นมินิใช่ไหมผมก็ต้องเชื่อมครับไม่งั้นเราพอเราสู้กันอยู่เราต้องเชื่อม ผมว่าเขาน่าจะรู้ผลรู้แผนผมแน่เลย อ้าย อย่างนี้ก็ เล่นอย่างนี้ยังได้อยู่ไหมเนี่ยเล่นนี่เหรอ ตัด เหมือนจะ เล่นไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างนี้ก็เขากระโดดมานี่ผมต้องยอมเสี่ยงใช่ไหมเนี่ย นี่คือผมต้องเสี่ยง <laughs> เสี่ยง <laughs> เสี่ยงใช่ไหมเนี่ย Oh my god สักทีนะป้องกันตรงนี้สักทีนะ อ้ายเนี่ยแหละ ผมต้องทำยังไงเนี่ย ใจก็อยากกระโดดนะ ถ้าเล่นนี่ก็โดนกด ใจก็ต้องกระโดดก่อนอะ ย้ายแต่เขาไม่กล้าที่จะมาทำลายพื้นที่ตรงนี้ผมหรอกครับเพราะว่าเขาอ่อนแออยู่ โอ้ กระโดดไป เราก็อ่อนแอเหมือนกัน <laughs> เราก็ต้องย้ายเขาล้อมเราเหมือนกัน ไปให้สุด แต่ตอนเนี้ยผมว่าเราก็เริ่มแข็งแรงระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยเราก็น่าจะเริ่ม ไม่กันสักทีเราก็น่าจะตายเหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าผมน่าจะ เล่นเอาก่อนละก้อนเนี้ย เชื่อมก่อนเลยไปเล่นตรงนี้ก่อน อย่างน้อยได้คนนี้มาก็อุ่นใจ นี่มาอุ่นใจ ตรงนี้ก็ปึ้งปึ้งตบโอ้ยสบายแล้วนี้ถ้าเขาไม่เดินนะผมเล่นที่มินิเลยเนี่ยเขาน่าจะตายแล้ว เนี่ยถ้านี่ติ้มเชื่อมตรงนี้ใช่ไหมเขาไม่มีทางเลือกครับเขามี ถ้าไม่นี่ผมจะเล่นเดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติเขาจะมาโจมตีตรงนี้ใช่ไหมผมเล่นนี่เลยถ้าเขาเชื่อมหรือเล่นมินิเล่นนี้ผมก็จะเล่นมินิอยู่แล้วถ้าเล่นนี่ผมก็ตัดกินได้ถ้าเล่นนี่ผมก็กินตรงนี้ เพราะงั้นตรงนี้มันเป็นห้องปลอมอยู่แล้ว เพราะงั้นผมก็ว่า ได้อยู่ แต่ว่าจริงๆกินไม่ใหญ่นะ1 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 16ใช่ไหม17 18 19 20 21 22 23 24 24แต้มเรามี1 2 3 4 5 6 7 7 3 21ก็พอกันนะเนาะแต่กินก็ดี กินก็มันก็ทำให้กรณีมันรอดไปเลย เอาละเอาละ คิดหนักคิดหนัก เอาละครับผมโอ้เขาเล่นอ่ะเขารัดลมหายใจผมจริงด้วยเอาผมเล่นนี่เลย ทีนี้เขาจะมี1ลม2ลม3ลม ไม่ได้นะถ้าเขาเชื่อมผมน่าจะกินเขาละ เขาเชื่อมไหมถ้าเขาเชื่อมผมกินนะ ผมเล่นตรงนี้เลยนะตรงนี้เป็นห้องปลอมแล้วยังไงก็ตายนะครับ มินิไม่ดีนะมินิผิดแล้ว จริงๆเขาต้อง มาตรงมาสร้างห้องก่อนนะแถวๆนี้ ปึ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างน้อยๆผมว่าน่าจะดีกว่ามินินะครับอย่างชอบเขาไปสร้างแถวๆเนี้ยอ่ะ อ๋อนี่แล้วผมก็จะต้องกินใช่ไหมถ้าจะฆ่าเขาค่อยเล่นเนี่ย ปึบๆเนี่ยถ้าผมเชื่อมเขาเชื่อมแล้วเนี่ยเห็นไหมก็ค่อยเล่นเงี้ยเนี่ยผมจะตายก่อนเพราะงั้นผมจะไม่เชื่อมอยู่แล้วครับผมก็จะเล่นมินินะครับ เขาก็จะไม่เล่นเหมือนกันต่างคนก็ต่างไม่เล่นนะครับ ก็จบด้วยเกษกิแค่นี้ก็พอแล้วอันนี้แค่อย่างนี้ออกมามีโอกาสตายนะเนี่ย โอ้ทำไมเขาคิดว่าผมได้พื้นที่เหรอข่าวบุกสิครับ ข่าวก็ต้องบุกสิครับอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับผมเห็นไหม ประมาณนี้อ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อผมต้องกดตรงนี้ ถ้าอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยเขามีโอกาสตายสูงนะเพราะผมกินตรงนี้ได้ผมจะมีลมเพิ่มด้วยซ้ำนะครับ เขาตายแล้ว ตายสูงมากผมบอกเลยไม่ใช่เซด้วย ถ้ารัดแบบเนี้ยไม่ใช่เซด้วยตายแล้ว อ๋อ เขายังไม่เดินเลยอ่ะแล้วงี้ผมต้องทำยังไงเนี่ย ตรงนี้เขาต้องเลือกแล้วนะครับตอนนี้ผมว่าเขาน่าต้องมานั่งโจมตีผมตรงนี้แทนดีกว่า น่าจะ นี่นะน่าจะดีกว่าเพราะตรงนี้ผมเขาน่าจะตายแล้ว อือฮึ หรือจะเล่นแถวๆนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเล่น เอาครับผมเขาก็ยอมแพ้เพราะเขาคิดว่าตรงนี้ตายเนาะเขาก็เลยไม่สู้ต่อนะครับผมโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับใครอยากสนับสนุนเราได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมคราวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ